สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheCasual Channel นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวที่ตั้งมือถือแบบพับได้ครับผม อันนี้ครับ ที่ตั้งมือถืออันนี้ผมได้มาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ กล่องใหญ่มากนะครับ ดูจากด้านหลังเนี่ย ให้ดูก่อนเนาะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีภาพโชว์ว่าเขาสามารถวางมือถือแล้วก็แท็บเล็ตได้เลย นี่ข้างกล่องนะครับ ก็จะมีข้อต่อพับ ตามนี้สามารถพับเก็บได้ อันนี้คือวิธีการพับนะครับ มาดูข้างในกัน ที่ผมสั่งมาก็เหมือนเดิมครับ สีขาวนะครับ โอ้อันใหญ่มากนะเนี่ย อื้อหือ ใหญ่จริงครับ เพื่อนๆ อันใหญ่กว่าที่เคยรีวิวมาสองอันอีก สองอันก่อนหน้านี้อีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองกางดู นี้ ข้อพับแข็งมากนะครับ แต่วัสดุ วัสดุก่อน เอาวัสดุก่อนนะ เขาเป็นพลาสติกหมดนะครับ แต่ข้อพับสองเนี่ยมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อพับสี่จุดนี้แข็งแรงมากนะ ฝืดมากเลยนะครับ ก็เวลาดัดก็ระวังตัวนี้มันจะหักเนาะ ค่อยๆดัด แข็งมากครับ นี่นี่ครับ พอแกะกล่องออกมาแล้วก็ทำการจัดมุมจัดตั้งข้อต่ออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็อันใหญ่เหมือนกันนะ เนี่ย คือเทียบกับอันที่ผมใช้อยู่ รีวิวไปก่อนนั้นเนี่ย นี่คนละไซส์กันเลยเห็นไหม คนละขนาดเลยเนี่ย ดูแข็งแรงดีนะครับ ไม่โยกเยก สะบัดนี่ยังไม่บิดรูปเลย ข้อต่อแข็งมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามือถือมาวางเทียบให้ดูเนาะ ตั้งแบบนี้ได้นะครับ ปรับ มาแบบนี้ได้ไหมอ่าไม่ได้ น้ำหนักไม่ balance อืม อย่างนี้พอได้อยู่เนาะ อืม ตัวนี้นี่เขาจะยืด ดึง ให้มันสูงขึ้นไม่ได้นะ ต้องอาศัยว่าดัดเอาอย่างเดียว นะครับ แต่ด้วยที่ความฝืดของข้อต่อเนี่ย มันก็ทำให้ ดูแข็งแรงนะครับ ก็ดัดแบบนี้ อืม แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วเวลาเราพับเก็บล่ะ ทำยังไง ก็นี่แหละฮะ เวลาพับเก็บ แล้วก็ดัดให้ตรงก่อนนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้เลยนะฮะ คือเราพับให้มันตรง ให้ให้เขาตรงก่อนอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ เก็บตามข้อเลยครับ ก็คือเราพับเก็บข้างนี้ก่อน แล้วค่อยพับด้านนี้ลงมา ครับ ก็เป็นอันเสร็จ พกพาไปไหนก็ได้ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถตัดสินใจจะเลือกซื้อตัว ที่ตั้งอุปกรณ์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ ร้านค้าแล้วก็ลิงก์ที่จะซื้อนี่ ไว้ที่ description นะครับ เพื่อนๆสนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อกันได้ นะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์หรอกก็เอามาแชร์กัน เห็นว่ามันดูดีสวย แล้วก็แข็งแรงดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ